สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาดูตะขาบขายาวกันนะครับ ตะขาบชนิดนี้เนี่ยจะไม่กัดคนนะครับ แต่จะกินพวกสัตว์แทนนะครับ
กำลังกินตั๊กแตนอยู่เลยกินเหยื่ออยู่
ใช่ครับ ที่
นี่มันจะมีขาเยอะแต่ขาจะยาวชนิดเนี้ย
น้องพอมาเจอเอิ่มตะขาบขายาวนะครับ
นั่นน่ะขามันยาวมากเลยเห็นไหม
ท่านผู้ชมครับโอ้โหขามันยาวมากจริงๆครับ
ยาวเป็นคืบเลยนะมาวัดกับมือแม่นะวัดนี่เป็นคืบเลยนะ
ใช่ นี่ยาว ยาวกว่านิ้วแม่ซะอีก
ตัว มันถ่ายยากนิดนึงมันอยู่ใต้ท่อน้
ใช่ครับ
ำจะให้ดูด้านนี้
สัตว์ชนิดแบบนี้เนี่ยจะชอบเกาะอยู่
หาดูยากมันไม่ค่อยเห็น
ตามท่อน้ำครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่หาดูยากมาก
หา ดูขามันมันจะเหมือนกับตั๊กแตนกิ่งไม้อะขาจะยาวนะคะเห็นไหมคะ
ใช่ครับขาของมันจะเหมือนเส้น
นู่นกำลังกินเหยื่อแล้วค่ะนั่นแหละค่ะ
ผม นี่ครับเหยื่อ
กำลังกินตั๊กแตนอยู่
เหยื่อของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตั๊กแตนนะครับ
พวกแมลงตั๊กแตนนั่นนะคะจะเห็นว่ากำลังกินอยู่นะคะ
ใช่ครับนี่เหยื่อเนี่ยอมดิ้นแล้วครับ
จะไปถ่ายอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวมันกลัวมันจะวิ่งหนี
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามันเห็นเราเนี่ยมันจะหนีนะครับ
แบตเตอรี่ก็กำลังจะหมดด้วย
นะครับสุดท้ายนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะกินเหยื่อนานเท่าไหร่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายไม่พูด